งดงามเหลือเกิน แล้วก็ที่สำคัญนะครับ พลังศรัทธาเหล่าบรรดา FC นี่โอ้โหบอกว่าชื่นใจแล้วก็เปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับ ที่ได้เห็นผ้าเหลืองนะครับ พระนุกของเราเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ไปนะครับ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่าชื่นอกชื่นใจเหล่าบรรดา FC ก็เห็นภาพบรรยากาศกันไปแล้วด้วย ฉายาของพระนุกนะครับ ที่หลาย ๆ คนทราบกันแล้ว อีกครั้งหนึ่งนะครับ กตปุญโญ มีคำแปลด้วย แปลว่า ผู้มีบุญแต่ปางก่อนนี่นะครับ แล้วก็กำหนดนะครับ บวชศึกษาพระธรรมวินัย แล้วก็บวชทดแทนคุณบิดามารดาเนี่ยเป็นเวลา 7 วันด้วยกันนะครับ ล่าสุดครับในห้างสิงห์นะครับ คุณสิงห์ณัฐภพนะครับ ก็ได้มีการแจ้งยอดบุญนะครับ ที่เหล่าบรรดา FC นะครับของพระนุกของเราได้มีการร่วมบุญบริจาคออนไลน์มาเป็นจำนวน 830,000 กว่าบาทนะครับ หลังจากที่ได้แจ้งยอดแล้วเนี่ยก็จะมีการปรึกษากับพระนะครับ หลังจากที่พระนุกได้มีการสึกออกมานะครับ เพื่อที่จะนำเงินตรงนี้แหละ ไปร่วมบริจาคและก็ทำบุญทำการกุศลต่อไปนั่นเองนะครับ ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญมาในการนี้ด้วยนะครับ